ผมว่าผมเคยทำพาร์ทไทม์นะแต่ผมว่าผมไม่เคยทำแบบนี้นะเดี๋ยว อีชัยมาเซ่อีชัยมาเซ่ สวัสดี อุ้ยสูบบุหรี่ สูบบุหรี่ เฮ้ย ทำอะไรอุ้ยอุ้ยขอโทษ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 ครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าไหวไหมโอ้โหความบี เฮ้ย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 ขโมย ขโมยเด็กเปรต ไอ้นี่ก็แอบไอ้เด็กเปรต ไอ้นี่ก็รีบจังเลยรอก่อนได้ไหม เฮ้ย ทำเอ้ย ไอ้นี่ มันมึงทำอะไรของมึงเนี่ยฮะ มึงมาขุดอะไรตรงนี้ ไอ้ มาดื่มอะไรตรงนี้ฮะหมดเวลาแอลกอฮอล์แล้ว โอ้โห แต่ละมื้อแต่ละ day แล้วมึงเป็นใครมึงเข้ามาในห้องกูทำไม ไป เป็นพาร์ทไทม์มันเหนื่อยแบบนี้จริงๆเหรอวะ มันน่าจะเหนื่อยคนละแบบนะ ไปมึงนะ
You are, you just have to say that you're fine.
โอ้ย ไม่สร้างบ้านตรงนี้เลยล่ะฮะ เห็นร้านสะดวกซื้อเป็นไมค์คราฟหรือไง อะไรอีก โอ้ โว้ยไป ตีตูดสักที เล่นเกม Survival หรือไงอะ โอ้ โอ้ยนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย ฉันคือฮีโร่ฉันได้ข่าวว่ามี วายร้ายอยู่ มึงอะวายร้าย เฮ้ย ช่วยวางบนเคาน์เตอร์หน่อยเหอะยายแป๊บนึงนะอันนี้ส่วนตัว เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยร้านกูโอ้ เฮ้ยอะไร ไอ้นี่ เฮ้ยหยุดก่อน ทำอะไร โอ้ยร้านกูชิบหายกันหมด ยินดีต้อนรับครับกูเป็นแคชเชียร์ ไอ้นี่บทกู น้องเอาอะไรน้องมา น้อง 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 โอ้โหเฮ้ยช่วยเกรงใจกันนิดนึงเอาอย่างนี้เลยเหรอลุง ลุงเอางี้เลยเหรอ ลุง โอเดดอนโนด้วย Look at me เออยิ้มครับ เฮ้ยออกมานี่สิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตกโอ้ย เฮ้ยแกเคย เล่นตลกกับฉันแกเคยล้อเลียนฉันในอินเทอร์เน็ต วันนี้ฉันกลับมาแล้วเฮ้ยลุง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  ผมไม่รู้จักลุง กูเริ่มไม่ไหวแล้ววันนี้
โยโอ
อะไร อะไร
อืมเออโยโยไปเออไปโย
อะไร อิว ไหน ถามจริง ถามจริง มงคลเปิดประตูให้เจี๊ยบหน่อยมงคลเปิดประตูให้เจี๊ยบหน่อยมงคลเปิดประตูให้เจี๊ยบหน่อยแหมไม่ส่งซิกเลยนะ โอ้ย มันตั้มกำแพงผมแล้วเงินเดือนผมน่าจะ50,000อะ ถ้าผมทำที่เนี่ย ผมขอเรียกเลย ฉันเข้าใจว่ามันเป็นวันที่น่าจะยากลำบากพอสมควรเลยล่ะ ไม่ใช่ยากลำบากหรอก วันวินาศ วินาศสันตโลอ่ะ ขอเลยละกัน <laughs> My God.